จริงๆอ่ะบิวเติบโตมาจากครัวเลยนะ มีย่าเนี่ยที่เป็นแม่ครัวเหมือนประจำตำบลเลย
เป็นซังกุงมา
ที่บ้านก็จะเป็นบ้านที่ทำกับข้าวทานเองแล้วก็เล่นใหญ่ตลอดเวลาตั้งแต่บิวอายุประมาณแค่ 8-9 ขวบแล้วค่ะแม่ก็จะพาเราอ่ะเหมือนกับให้เราเป็นคนที่คิดเมนูแล้วทำอาหารให้ทุกคนในบ้านกินนะบิวจำได้นะครั้งแรกบิวทำยำวุ้นเส้นอ่ะ
อืม อืม
บิวไม่รู้ว่ายำวุ้นเส้นอ่ะมันต้องลวกแบบแล้วแม่ก็มาบอกอีกทีนึงมันคือจินตนาการการทำอาหารคือการพักผ่อนสำหรับบิ
ยำ เลยการเรียนรู้
ครับ
วอาจจะขีดเส้นใต้นิดนึงถ้ามีคนช่วยล้างตอนนี้อยู่ก็ไม่ได้อยู่ครอบครัวใหญ่ก็อยู่กัน2คนกับแฟนอะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้ทำใหญ่มากเนาะก็ทำทานในบ้านตลอดแล้วบิวว่ามันเป็นการเชื่อมโยงด้วยเวลาเราเจอใครเราเงี้ยบิวก็จะชอบแบบเอ้ยทำอาหารให้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับ
รู้สึกเหมือนรักใครทำอาหารให้ทานอะ feel มันรู้สึก feel มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ได้หมายถึงคนรักอย่าง
ครับ
เอ
เดียวหมายถึงว่าบิวก็ชอบทำอาหารให้เพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆจานโปรดของที่บ้านเลยเนี่ยนะคะก็คือหมูชมวงค่ะถ้าเป็นหมูชมวงแม่นะบิวก็จะแบบปลาบปลื้มมากก็คือเป็นสูตรมาจากย่าจากคุณย่าคุณยายเนี่ยแหละค่ะตัวผัดเส้นจันทร์อันนี้เป็นอาหารแบบประจำบ้านแต่ถ้าเป็นณปัจจุบันที่ไม่ใช่ต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นอาหารที่แบบแฟนชอบก็จะชอบพวกแกงเขียวหวานชอบ
อ เวลากลับที่บ้านเออ อื
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่แบบทำบ่อยอะไรอย่าง
ม
คุณ
เงี้ยค่ะคือถ้าเราชอบอะไรเราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นแบบมื้อเย็นเงี้ยบิววางกระเป๋าปุ๊บกลับถึงบ้านบิวก็จับตะหลิวต่อเลย
อ๋อ
บางทีมันเป็นเรื่องของความผ่อนคลายและอาจจะด้วยเราอยู่กันแบบแค่2คนมันก็
อืม
เร็วอ่ะมันแป๊บเดียวแล้วเมนูง่ายๆใช่
กิจกรรมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ครับ
หรือแบบบางทีก็เป็นอะไรแบบพิเศษพิเศษบ้างบิวว่าอาจจะด้วยแฟนบิวก็เติบโตมาครอบครัวที่ทานกับข้าวที่บ้านเหมือนกัน
อืม
อืม
เขาก็เลยชินกับการทานกับข้าวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอันดับหนึ่งก็คือชอบทำกับข้าวใช่ไหมคะ
ครับ ทำอาหารแล้ว
ทำอาหารอันดับสองก็คือต้นไม้
ต้นไม้ครับ
ใช่บิวชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ทำให้เรา relax ออกกำลังกายบิวจริงๆบิวก็ชอบออกกำลังกายเราก็ไม่ได้โปรมากขนาดนั้นบางครั้งก็อร่อยบางทีไม่อร่อยก็จะมีแบบทำไมวันนี้ก็จะมีงอนกันสุดท้ายก็แบบว่าถ้าอย่างนี้จะไม่ทำพอหลังเขาเริ่มรู้แล้วว่าไม่พูดดีกว่าเพราะไม่งั้น
รถไม่
อ่า
จะไม่ได้ทานอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
หลายๆท่านก็โอ้โหบอกว่ากุ้งตัวโตคุณสมโชคพูดให้คนอื่นอิจฉา
กุ้งตัวโต นะครับ
ว่า พี่บิวทำหมี่ผัดคุณยายส่งไปนี่กุ้งตัวโตมาก
คือ ใช่เพราะว่าคุณบิวคิดถึงเลยว่าทำเสร็จแล้วจะต้องห่อไปนะครับส่งไป
อืม
นี่
ถึงกับผู้โชคดีทางบ้านที่ได้รับทั้งหมด3ท่านคุณบิวครับ
ผู้โชคดี3ท่านนะ
ค่ะ
ได้ครับคุณบิวทางนี้ก็ได้
คะเปิดหน้าจอมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นะครับจะเริ่มจากการใส่ตะไคร้ลงไปนะครับใครชอบเผ็ดมากใส่มากนะครับโอ้ยชูนิ้วใหญ่เลยแล้วก็ตามด้วยสะระแหน่ครับว่าอาหารนะครับมันทำให้มันมี moment เป็น Family Food ในการทำอาหารร่วมกันอยู่ที่บ้าน
ฝากเรื่องของอาหารด้วยนะในฐานะที่แบบเป็นคนที่ชอบทำอาหารก็ บิวมีเพื่อนหลายๆคนมากเลยค่ะเชฟเอพี่เก่งค่ะที่บางทีไม่เคยทำเลยแต่ว่าเราลองด้วยเมนูง่ายๆอย่างที่เชฟเอแนะนำหรือถ้าเรามีผลิตภัณฑ์มีอะไรที่เราทำได้ง่ายๆเริ่มต้นได้ง่ายๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะมีช่องทางสูตรผ่าน
ครับ
YouTube ผ่านอะไรเงี้ยพอเราเริ่มต้นจากตรงนั้นหลายๆคนทำแล้วก็ติดใจค่ะเชฟเอพี่เก่งค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยหางานอดิเรกหา balance ให้กับตัวเองนะคะแล้วก็เรื่องของการลงทุนการวางแผนการเงินก็ฝากแล้วกันเนาะว่าจริงๆก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรานะคะก็
อืม
ครับ
ฝากติดตามรายการแล้วก็จะได้ทุกคนจะได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพทางการเงินที่ดี